สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ICEZA TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกมใน พี เอส พี นะครับ ชื่อเกมก็คือ พี พี เอส เอส พี พี นั่นแหละนะ ก่อนอื่นนะครับ ให้ไปโหลดตัวนี้มาก่อนเลยครับ ตัวนี้ครับ พี พี เอส เอส พี พี นะครับ ใน Google นะครับ ผมจะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ คนที่รู้ก็ข้ามคลิปไปได้เลยนะครับ อืม เดี๋ยวหา Play Store แป๊บ นี่ไงเจอละ นี่ครับ เข้าไปใน Play Store นะฮะ แล้วพิมพ์ว่า P P S S P P นี่ครับ P P S P P หรือชื่อย่อก็ P S P นะครับ Simulator หรือเปล่า Emulator นะครับ Emulator นี่ครับ เราก็แป๊บ มันเดี๋ยวบางคนดึงนะครับ คนจะงงค้นหาไปแบบนี้เลย นี่ครับ มันจะขึ้นแบบเสียเงินนะครับ นี่เสียเงินครับ อันสีทองนี่คือเสียเงิน และแบบฟรีก็คือตรงนี้ครับ อันแรกเลยฮะ เป็นสีฟ้านะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วไปโหลดติดตั้งมาอะไรให้เรียบร้อยนะครับน่าเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ หน้าตามก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่า นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ บางคนก็ไม่รู้จักนะ ส่วนตั้งค่าเกมอะไรพวกนี้ที่ผมจะมาสอนในคลิปหน้านะครับ เฮ้ยหรือคลิปนี้ดีวะ ถ้าคลิปนี้มันก็จะอัพ YouTube นานเลย โอเค คลิปนี้เลยแล้วกันนะ ผมจะนั่นเกมมาดูด้วยแล้วกัน โอเค กดปิดไปนะ โหลดเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นครับ แล้วเรามาโหลดเกมกันแบบวิธีแบบง่ายๆนะครับ เวลาโหลดเกม เดี๋ยวผมจะมาสอนสาธิตในโหลดในวิธีการโหลดเกมไอ้นี่นะครับ เกม ยู เอฟ ซี นะครับ คือมวยแปดเหลี่ยมเนาะ เกมมวยแปดเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ เข้าไปที่ค้นหาเลยนะครับ แล้วเขียนไปว่า ยู เอฟ ซี พี เอส พี นะครับ อย่างนี้นะครับ อันอันแรกครับ ยู เอฟ ซี นี่คือชื่อเกมนะครับ ผมชื่อเกม อัน ยู เอฟ ซี นี่คือชื่อเกม และ พี พี เอส พี พี นี่คือชื่อแอปนะครับ ก็เขียนแบบย่อๆไปแล้วกัน พี เอส พี แล้วก็ตามหลังนะครับ อย่าขาดนะครับผมตามหลังด้วย ไอ โอ เอส นะครับ เออ ไม่ใช่ผิด <laughs> ไอ เอส โอ นะครับ ตามหลังด้วย ไอ เอฟ โอ ไอ เอส โอ นะครับ ทุกทุกทุกเกมครับ ถ้าเราอยากเล่นค้นก็ให้ใส่ตรงนี้นะครับ ตามหลังไปนะครับ ใส่ตรงนี้ตามหลังไปนะครับ อ่า แล้วก็กดค้นหา นี่มันก็จะเจอแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วแนะนำผมจะแนะนำให้นะครับ เดี๋ยวแป๊บคันหลัง โอเคสำหรับคนที่อยากโหลดนะ ก็หาเว็บดูนะครับ นี่นี่นี่จะมีเว็บอยู่ เดี๋ยวผมจะบอกให้เว็บไหนที่เป็นเว็บแบบชั้นดีนะครับ อืม อะไรวะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนะฮะ มันจะมีเว็บที่ผมเปิดอยู่นะ ใช่นี้บอกว่า นี่ไม่ใช่นะฮะ อย่าบอกนะเว็บหายอะ ไม่เอานะ มาเล่นตลกกันนะ เออ อันนี้นะครับ อันนี้นะ ผมจะเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม นี่ครับ อันนี้นะ ยู เอฟ ซี สองพันสิบ นะครับ นี่ ยู เอส เอ นะครับ นี่ดาวน์โหลด หน้าเว็บมันก็จะเป็นนี่นะครับ นี่แบบนี้ หน้าเว็บมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวผมขอไปเปิดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวบางคนไม่เห็นไง บางคนจะไม่เห็นเนาะ ซอฟต์แวร์ เปิดปุ๊บ โอเค นี่ ต่อกันเลยนะครับ ก็เลื่อนลง เป็นหน้านี้ก็เลื่อนลง เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะ นี่ครับ เราเจอตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ดาวน์โหลด ยู เอฟ ซี จะมีนะครับ นี่ไฟล์ซึ่ง หนึ่งจุดสี่ นะฮะ กดตรงนี้ไปปุ๊บ กดไปเลยนะฮะ กดไปปุ๊บ มันก็จะกดอย่างนี้ปุ๊บ นี่ครับ มันก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะฮะ พอกดเฉพาะ นี่กดไปตามนี้เลย มันก็จะเริ่มดาวน์โหลดให้นะครับ หรือบางคนมันจะรอนะฮะ รอ ยี่สิบ วินะ แต่ผมมันเริ่มดาวน์โหลดให้เลย และเดี๋ยวผมก็แบบต้องเขียนนี่ก่อน ใส่หน่วยความจำ หน่วยความจำผมไม่พอนะฮะ ก็เข้าไปพอโหลดเสร็จแล้วนะครับ เอยลืมนะครับ ลืม เราต้องไปโหลดแอปนี้มาอีก แอปที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ สองแอปนะ สองแอป บี เอส File Explorer นะฮะ อันนี้อันแรก อันนี้ก็แตกไฟล์ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้โหลดไว้อย่างนั้นแหละ ติดเครื่องไว้นะ เวลาบางคลิปที่เขาสอน คนอื่นสอนกันเดี๋ยว มันจะมีให้โหลดอะ ให้ติด ให้แตกไฟล์อะ เราก็ใช้แอปนี้ได้ แต่เกมในเกมนี้นะครับ ในเกม ยู เอฟ ซี นี่มันจะใช้แอปตัวนี้โหลดแล้วมันจะขึ้นบอกว่าไฟล์เสียนะฮะ แต่ขึ้นอะไรอะ แบบไฟล์ไม่ครบอะครับ แบบไฟล์ไม่ครบเนาะ ถ้าไฟล์ครบมันจะมีอยู่ประมาณสิบ สิบ part หรือเปล่า น่าจะประมาณนี้นะครับ สิบ part แล้วก็โหลด โหลดตัวนี้มาก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่ ไม่จำเป็นนะครับ แต่คุณครับจะโหลดหรือไม่โหลด ผมแนะนำให้โหลดนะ แต่แอปที่ขาดไม่ได้คือ เอ อาร์ นะครับ หรือ อาร์ นั่นเอง ครับ อันแรกครับผม ไอ อาร์ โหลดไปเลยครับ นี่ครับ เอาไว้แตกไฟล์นะครับ พอเราโหลดมาปุ๊บ เราก็เข้าไปเลยนะฮะ อืม อ่ะ อันนี้เดี๋ยวละ เข้าไปในตัวแอป ก็วิธีการใช้แอปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะบอก เราเข้าไปที่ดาวน์โหลดที่เราโหลดเกมไว้นะครับ โหลดเกมไว้ ส่วนผมโหลดไว้ตรง นี่ครับ อันนี้ หนึ่งจุดสามสอง จิกนะ อันนี้ครับ พอกดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บใช่ป่ะ เรากดตรงนี้ฮะ กดตรงนี้ครับ แล้วเราก็กดโอเคตรงนี้ไปฮะ โอเคไป มันก็จะเริ่มการแตกไฟล์นะฮะ ก็รอมันก็นานพอสมควรอยู่นะ แล้วพอเราแตกไฟล์มาเสร็จใช่ป่ะล่ะ แล้วแต่เรานะ เราจะเข้าแอปนี้ไปต่อหรือว่ายังไง แต่ผมจะขอเปลี่ยนแอปนะ เพราะแอปนี้มันแอปลาแตกไฟล์นี่มันงงนะ เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้แล้วกัน อืม นี่ เอาอีกอัน นี่ครับ เข้าไปที่เราดาวน์โหลดมาก็เหมือนเมื่อกี้เลย นี่ครับ ยู เอฟ ซี แล้วกดค้างไว้อย่างนี้ เออ ไม่ใช่ค้างไว้ดิ ในโปรแกรมนั้นกด พอได้ไฟล์มามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ในไฟล์แบบนี้นะ นี่เรากดเข้าไปครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อีกที นะ มาละ มันจะเป็นไฟล์แบบนี้นะ สังเกตดูนะ อะไรเอ่ย นี่พวกนี้นะฮะ คิดนี่ครับ ไฟล์อะไรเอ่ย พวกนี้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อน แป๊บนะ อ๋อ มันจะเป็นไฟล์อะไรเอ่ยใช่ป่ะล่ะ แล้วเราก็เข้าไปในโปรแกรมลานะครับ เออ พูดไม่ออก โปรแกรมลา แล้วกดไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิม แล้วก็กดไปที่เข้าไปตรงนี้ครับ ที่เราแตกไฟล์มานี่เป็นแบบนี้ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ คือเหมือนในคอมเลยนะครับ ไฟล์มันก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ นี่ครับ มันก็จะมีอยู่กี่ part วะเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องนะเนี่ย หกสิบเก้า part นะฮะ เออสิ ไอ้นี่เลยดิ หกเซละหกสิบเก้า นะครับ แล้วเราให้เราวิธีการแตกไฟล์ของมันนะฮะ ให้เรากดอันแรกนะครับ part แรกนะเห็นป่ะเนี่ย อันแรกนี้ ให้เรากดแตกไฟล์อันแรกนะครับ อันแรกนะฮะ อันที่อยู่อันแรกอะ กดแตกไฟล์มาแล้วมันก็จะได้แบบนี้ปุ๊บ นี่นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เราไม่ต้องแตกไฟล์ต่อนะ ไม่ต้องแตกไฟล์ต่อนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เราก็เข้าไปที่ พี เอส พี นี่คือตัวเอกของเราเลยนะครับ เข้าไปนะจ๊ะ นี่ครับ แล้วก็เข้าไปที่เกม มันคนเริ่มแรกมันจะเป็นไงวะ เริ่มแรก นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ เริ่มแรกนะครับ แต่ไม่ใช่ดิ แต่แบบนี้นะครับ เริ่มแรกเราก็หาที่ดาวที่เราโหลด ที่เราเก็บเกมไว้หรือแตกไฟล์ไว้นั่นเอง เข้าที่ดาวน์โหลดปุ๊บ ไหนว่าไหนว่าไหนว่าไหนเวไหนเวไหนเวอืม นี่ ยู เอฟ ซี เอาไม่ใช่ มาแล้วไงเอาแล้วไง งงกันแล้วไง เออ ตรงนี้นี่แบบนี่ครับ เข้ามาใช่ป่ะ เข้าไปที่ดาวน์โหลด นี่นี่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดตรงนี้ อ๋อ ผิดอันครับ งงครับ นี่ดาวน์โหลดตรงนี้เข้าไปปุ๊บ แล้วเลื่อนมาด้านบนนะ เลื่อนมาด้านบน มันจะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ เราก็งงทำไมไม่มีเหมือน เหมือนกันอย่างนี้ เดี๋ยวก็เลื่อนขึ้นบนมา แล้วก็เห็นนี่ครับ ยู เอฟ ซี นี่ แล้วเข้าอันแรกอีกปุ๊บ อันแรกอีกปุ๊บ นี่อ่ะ จะเจอตัวเกมนะ ยู เอฟ ซี นี่ครับ สองอันนี้ไม่ต้องสนใจนะ เข้าไปตรงนี้เลย นี่อ่ะ นี่ ผมก็จะเข้าเกมให้ดูนะ ผมจะขอปิดเสียงแล้วกันนะ ไม่อยากเปิดนะเสียงมันดังเกิน กดเลื่อนไปเลย นี่นี่เลื่อนไป ก็เหมือนในจอยนะ ในจอย แต่มันเล่นในโทรศัพท์เอง ภาพอาจจะไม่ชัดนะผม ก็การกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ กดสตาร์ทไปเลย ผมอัดคลิปไปด้วยเนาะ มันก็กระตุก อ้าว ลืมกด นี่ไป โอเคไปครับ นี่ครับ กดนี่ไปอันแรกนะ วิธีเล่นก่อนแรก ผมจะมาทดลองแล้วมาสอนตั้งค่าเวลาเกมกระตุกนะฮะ แล้วก็เลือกตัวไปเลย ตัวไหน ตัวนี้จับไปเลยครับ จับมั่วไปเลย จับเลย กดรัวๆไปเลยฮะ โอเคนะ ยู เอฟ ซี นะฮะ กดกดกด ให้ไวให้ไวนะ มันก็เหมือนในคอมนะ แต่ภาพมันจะดูกากๆกว่าในคอมนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะ อ่า นี่ครับ อาจจะกระตุกยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ แต่เกมมันค่อนข้างนี่ครับ ชกอะไรได้เหมือนกันนะฮะ กอดก็ได้ครับ กอดมาปุ๊บ กอดนี่ ต่อย หรือแทงเข่าได้หมดนะ นี่ นี่ แทง แทงขา นะครับ มาดูการตั้งค่า ตั้งค่าไม่ให้กระตุกกันนะครับ บางคนกระตุก นี่เราก็กดกลับนะครับ แบบ กดกลับนะ เพราะว่าเล่นเราเล่นอยู่ใช่ป่ะ เล่นอยู่ ทดลองเล่น กดกลับไปปุ๊บ นี่ แล้วไปที่ setting ฮะ แล้วนี่ครับ มันจะมีกราฟิกเสียง การควบคุมเครือข่าย tools แล้วก็ ระบบนะ ก็เข้าไปที่โหมดนะ โหมด กดไปที่โหมดปุ๊บ ให้เลือกไปอันแรกนะครับ อันแรก อันสองการแสดงผล บัฟเฟอร์ ก็ไม่รู้นะ อันนี้ ค่า frame rate ที่กระตุกสำหรับคนที่เสียงกระตุกนะครับ ให้ปรับเป็นสาม หรือสอง หรือสับใครแรงก็ปรับเป็นแปดไปเลยนะครับ นี่ก็ลดจำนวน frame rate อัตโนมัติ แนะนำให้ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องกดนะฮะ ให้เต็กอันนี้ครับ บังคับให้ เอฟ พี เอส สูงสุดที่ หกสิบ ช่วยลดการกระตุกวงเล็บด้วยนี่ กดไปเลยนี่แหละ เราต้องการนะครับ รักษาการละเอียดเกมนี่ แนะนำนะครับ ไม่ต้องเปิดนะฮะ ไม่ต้องเปิด นี่เปิดไว้นะฮะ นี่เปิดไว้สำคัญมากนะครับ เพิ่ม เริ่มรายละเอียดภาพ สาม ดี ก็ไม่ต้องกดนะครับ เร่งความเร็วพื้นผิวนี่ครับ ลดภาพโค้งนี่ เอาสูงเอาต่ำ มีค่าเท่ากันนะ ไม่กระตุกนะ หรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรตั้งอีกไหม โอเคนะก็ไม่มีแล้วนะครับไม่ได้เสียงกันเสียงก็ เปิดการใช้งานเสียงตามผมเลยนะตามผมเลย การควบคุมนี้มันมันมันนี่ไม่ได้เนาะมันแล้วแต่บางคน ขายติ๊กออกนะติ๊กออก โอเคภาษา นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อืมนี่ เออตัวนี้ตัวนะนี่ครับ ตรวจสอบ พี พี เอส เอส พี พี รุ่นใหม่นะครับ ให้ แนะนำให้ติ๊กไว้เวลามันอัปเดตไงมันจะได้รู้เนาะ กดกลับไปเลยเราไปดูในเกมกัน ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ มันจะมีวิธีตั้งสองวิธีนะฮะ นี่วิธีตั้งหน้าเกมก็มีนะครับพอเข้าเข้าในแอปมาไม่ตั้งค่าเกมนี่มันก็เหมือนกันนะเหมือนกันนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ สำหรับบางคนนะครับที่ผมตอบคอมเมนต์ช้ามากนะครับแต่ผมก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์มันไม่ แจ้งเตือนขึ้นเหมือน Facebook หรือ ไลน์ หรือ Message อะไรพวกนี้มันไม่ตั้งเออไม่เด้งขึ้นนะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ตอบหรือตอบช้านะครับบางคนผมก็พยายามแหละบางทีผมก็ไม่ว่างเนาะผมก็ ทำงานเออไม่ใช่ทำงานดิ ทำงานเออทำงานนั่นแหละช่วยพ่อช่วยแม่นะครับก็ ไม่ได้มาอัดอัดคลิปนานละนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัว ลากันอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้กันด้วยนะครับหรือแชร์นะครับหรืออยากให้เพื่อน คนอื่นอยาก สู้ว่าเพื่อนถามว่าโหลดยังไงก็เอาคลิปให้ผมของผมนี่แหละให้เพื่อนเขาดูได้เลยนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับละเอียดเลย อ่ะไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้นะครับขอให้เล่นเกมอย่างสนุกนะครับผม สวัสดีครับ